เป็นใบเลื่อย Multimaterial เอาไว้ใช้กับเลื่อย DeWALT DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง รูในของ DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นขนาด เก้าจุดห้า มิลลิเมตรเนาะถ้าเราเอาใบพวก Global Saw มาใส่หรือใบเลื่อยอื่นๆที่เป็น สี่ นิ้วเนี่ยส่วนมากมันจะ เป็นขนาด สี่อ่ะไม่ใช่ สี่ จะเป็นขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรเราจะต้องมีแหวนแปลงแบบนี้แต่ว่าพอเป็นใบ Multimaterial ตัวเนี้ยเป็นใบของ DeWALT เองตรงรุ่น DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง รูในมันก็ เก้าจุดห้า มิลลิเมตรเท่ากันเป๊ะเพราะฉะนั้นก็ใส่ได้เลยไม่ต้องรองแหวนใดๆทั้งสิ้น ไม้เทียมหนากี่มิลเหรอสิบมิล ไป ใช่ตั้งความสูงเรียบร้อยแล้ว มาตัดกัน เนี่ยตัดโคตรง่ายเลยโคตรเร็วเนียนๆเลย ดูรอยตัดนะโคตรเรียบโคตรเนียน เนี่ย รอยตัดเห็นไหม เนียนกริบ หกสิบสอง